สวัสดีครับหลายคนสังเกตเนาะน้าแดงทำไมนะครับรถสภาพดีๆอย่างนี้ต้องผ่าเครื่องนะครับต้องเท้าความนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นรถที่ใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะหนักหนาทีเดียวนะครับจากการสอบถามนะครับเบื้องต้นนะครับน้องให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับไม่ใช่ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่านะครับเป็นลักษณะที่ว่าใช้ในการทำงานเลยนะครับวันหนึ่งนะครับจึงวิ่งถือว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็วิ่งกันทั้งวันนะครับ วิ่งไปไหนบ้างทั้งวันนะครับเนาะก็เริ่มจากอุดรเลยนะครับมากุมภาวานะครับจากกุมภาวาปีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุดรนะครับ วิ่งนะครับเพื่อที่จะ ไปงานบริการนะครับของลูกค้านะครับที่ขอนแก่นนะครับเนาะหลายๆอำเภอนะครับวิ่งต่อเข้าที่กาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์อ้อมไปไหนหน้านะครับอ้อมขึ้นสกลนะครับแล้วก็ ยังสอบนะครับในบางส่วนของ จังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ บึงกาฬนะครับแล้วก็ <laughs> มีแล้วก็ด้วยนะครับแล้วก็อ้อมกลับมาที่อุดรนะครับนั่นก็คือถือว่าเสร็จภารกิจนะครับประจำวันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับโอ้มันขนาดนั้นอยู่พอหน้ามันหุ่นเหล็กหรือว่าคนเนี่ยครับนะครับมนุษย์นะครับเนาะเป็นมนุษย์นะครับรูปหล่อทีเดียวนะครับเอาโอเคนะครับทำไมต้องมาจอดแอ้งแม้งนะครับมีปัญหาอะไรหรือนะครับเกิดจากนะครับสาเหตุนะครับที่ ต้องเข้ามานะครับทำการบริการในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ เรื่องของการนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะครับมันเกี่ยวอะไรนะครับกับการจอดนะครับเนาะก็ต้อง มีการเข้ามานะครับ <laughs> พอดีมันเปิดยากไง <laughs> อ้าวเปิดแล้วนะครับ ระบบไฟนะครับธรรมดานะครับของช่างแบบเราๆท่านเนาะนะครับในการที่ว่ารถไม่ติดเนี่ยนะครับจุดแรกเลยที่เราต้องสังเกตสังกานะครับก็คือเรื่องของระบบไฟนะครับสัญญาณต่างๆนะครับรวมทั้งทำการลองสตาร์ทดูนะครับ พอสตาร์ทกดเข้าไปเนี่ยมันเงียบเลยนะครับมันเป็นอะไรเนี่ยนะครับนานเลยนะครับก็ในส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เนาะในส่วนที่น่าทำประจำนะครับก็เลย โฟกัสให้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องของส่วนของชุดนะครับชุดบนนะครับหรือลูกสูบนะครับหรือก้านนะครับอาจจะเกิดอาการติดขัดนะครับหรือว่าละลายติดกันแล้วล่ะนะครับจึงเป็นที่มาของเรื่องของการจอดนะครับแล้วก็นำเข้ามานะครับรับบริการนะครับณปัจจุบันนี้แหละนะครับโอเคนะครับพอพูดถึงต้นนี้แล้วนะครับใครสนใจเนาะเอาเป็นว่าใครสนใจน้องๆนะครับที่ หัดทำนะครับน้องๆที่สนใจนะครับหรือว่าผู้สนใจที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยนะครับก็ จะมีไลฟ์สดนะครับอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> น้าแดงผมดูไลฟ์สดไม่ทันหรอกผมรีบทำงานว่าอย่างนั้นนะครับอ้าวไม่ว่ากันนะครับก็ ไลฟ์สดเนี่ยนะครับก็ ถ้าทางฝั่งของ Facebook นะครับหรือว่าทางฝั่งของเพจหรือว่าของ Facebook เนี่ยนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอยู่นะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับกับการ อยู่ในพื้นที่ของ Facebook นะครับเนาะแต่ถ้า ต้องรีบดูพูดได้ง่ายในระยะเดือนหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูไม่ทัน Facebook นะครับแล้วแดงไลฟ์ที่อื่นไม่ได้บ่ไลฟ์ได้นะครับเนาะอย่างเช่น YouTube นะครับก็จะ มีเขาเรียกว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับจากนั้นเขาก็จะอนุญาตนะครับทางฝั่งของ YouTube เนี่ยนะครับก็อนุญาตให้ ไลฟ์สดเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่ของ YouTube ได้นานทีเดียวนะครับฉะนั้นก็มีเวลานะครับเนาะมีเวลาก็แวบเข้าไปดูออเดอร์ไปค้นเอานะครับ หรือว่า เอาอย่างนี้คันนี้นะครับเอาเป็นว่าไลฟ์ทาง YouTube ไปแล้วกันเนาะนะครับทางช่อง Dang Charoen ของเรานะครับหรือแดงมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับซึ่งเป็นช่องน้องใหม่นะครับเนาะฝากด้วยเด้อนะครับโอเคเจอกันในไลฟ์สดครับสวัสดีครับ